นี่แกกันหนีไปไหนให้ยอด
นี่พี่ยอดทำอะไรพี่แก้มหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
เปล่าจ้ะ อย่ามีความรุนแรงกันเลยนะ ปล่อยเขาไปเถอะ
ปล่อยไม่ได้ จะปล่อยได้ยังไงฮะไอ้ยอด นี่แกตั้งใจมาป้วนเราใช่ไหม
วัน
นี่ผู้ใหญ่เข็มส่งแกมาใช่ไหม
มันแหงอยู่แล้วพี่เขาไม่เคยหวังดีกับเราเอาไงดีพี่ ฉันว่าลุยเลยดีกว่า
เฮ้ย
ทำอย่างนี้
หยุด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  หยุดก่อนใจเย็น เกิดอะไรขึ้นไว้ยอด
ก็ยอดบอกว่ามีคนจะมาพังวิกลิเกเราไม่ให้ทำการแสดงได้
นี่แต่ฉันหวังดีนะฉันเลยมาเตือนน่ะ
พี่ไปรู้มาได้ไงว่ามีคนคิดร้ายกับวงเราอ่ะ
คือ
ตอบมาสิวะ ว่าแกรู้จักที่ได้ยังไงฮะ
คือฉัน
ตอบไม่ได้ <laughs> แกตอบไม่ได้ก็แสดงว่าแกเป็นตัวการ ถ้าเกิดสมมติเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง แกก็จะได้พ้นความผิดใช่ไหมยอด
โอ้ยไปกันใหญ่แล้วเนี่ย ผมนี่ยืนยันได้เลยนะว่ายอดเนี่ยไม่เคยคิดร้ายกับพวกคุณอย่างแน่นอน
แล้วนายเอาอะไรมายืนยันฮะ
ใช่แกเอาอะไรมายืนยัน
ตีนมึงเนี่ยเอาลงไปสกปรก
ก็รู้อยู่ว่าบ้านพี่ยอดอ่ะเป็นศัตรูกับบ้านเรานี่หรือเพราะนายสมรู้ร่วมคิดกันใช่ไหมเนี่ยฮะ ถึงปกป้องกันอย่างเงี้ย
เปล่าเปล่าเลยเปล่า ฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นน่ะฉันรู้อย่างเดียวว่า มีเธอมาเล่นลิเกที่นี่ฉันก็เลยตามมาให้กำลังใจ
ฉันไม่ต้องการอย่า
เนี่ยพวกเรา จะเอายังไงดีไอ้สองตัวเนี่ยฮะ
นั่นเลยนะพี่
เฮ้ย
นั่นเลย
นี่ ปล่อยฉันนะเว้ยจับฉันไว้ทำไมเนี่ยฉันหวังดีนะถึงมาเตือนเนี่ย
เออปุยฝ้ายคุณทำงี้กับผมไม่ได้นะปล่อยงี้
ไม่
ฝ้าย แน่ใจนะ ว่าเราควรทำแบบนี้
แน่ใจสิพี่และพวกเราทุกคนก็ต้องช่วยกันเฝ้าระวังไม่ให้มีใครมาป่วนโรงลิเกของเรานะพี่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาป่วน ตัวการใหญ่ก็คือสองคนนี้แหละ
เฮ้ย
นี่ มันทำคุณบูชาโทษจริงๆฉันมาเตือนเพราะหวังดีนะ
นี่หุบปากข้างนอกของแกเดี๋ยวนี้นะไม่มีใครเชื่อแกหรอกสิบอกให้
ใช่นี่พี่เช็คดีดิ
แน่นหรือยัง
แน่น
โอ้ยแน่นแล้ว
ถ้าแน่นแล้วงั้นพวกเราไปกันเถอะทิ้งไว้นี่แหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เร็ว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 
ถ้าลิเกเลิกแล้วอ่ะ แก้มจะมาแก้มัดให้นะ
เอาไงดีวะยอด